สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ส่องบ้านหลังแรกของโรเบิร์ต สายควันที่อยู่กับภรรยาและลูกก่อนเสียชีวิตกระทันหันหลังจากตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควันที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดและไม่สามารถทำคีโมได้หมอบอกให้เฝ้าระวังกลัวช็อกนอกจากเพื่อนๆแวดวงตลกจะออกมาแถลงข่าวด้วยอาการน้ำตาซึมแล้วแม้แต่คนในวงการบันเทิงสายอื่นๆก็ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวตรึมซึ่งตอนนั้น Facebook ชื่อบัญชาปานิวัฒน์ได้เผยให้เห็นความรักความห่วงใยที่คนบันเทิงมีให้ตลกชื่อดังตรงไปให้กำลังใจกันล้นเตียงพร้อมข้อความว่าครอบครัวใหญ่ของพี่ๆน้องๆเรารวมตัวมาให้กำลังใจโรเบิร์ต สายควันโดยพี่โน้ตอุดมพี่คอมพี่กิฟพี่นุ้ยบอลเชิญยิ้มตักบริบูรณ์แจ๊สชวนชื่นกะรอกเชิญยิ้มอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์ขอให้น้องชายหายไวๆนะครับสาธุสาธุจนกระทั่งล่าสุดมีข่าวช็อกวงการว่าโรเบิร์ต สายควันศิลปินตลกชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วหลังเข้าโรงพยาบาลรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งปอดหลังจากภรรยาของโรเบิร์ต สายควันพร้อมด้วยบอลเชิญยิ้มและกลุ่มเพื่อนจากรายการฮาไม่จำกัดเพิ่งแถลงข่าวอัปเดตอาการป่วยว่าตอนนี้ไม่พบเชื้อมะเร็งในตัวโรเบิร์ตแล้วแต่พบเชื้อวัณโรคแทนทั้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้หลังใหญ่โตแบบเพื่อนตลกคนอื่นๆแต่เจ้าตัวก็ภูมิใจสุดๆเนื่องจากบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญในชีวิตที่เจ้าตัวเปิดปากยอมรับว่าไม่เคยคิดว่าจะมีหลังในอดีตเขาเกือบจะต้องเสียชีวิตเพราะฤทธิ์เฮโรอีนมาแล้วที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังถือได้ว่าเป็นบ้านหลังแรกของเจ้าตัวที่ครั้งหนึ่งเคยตกอับถึงขนาดมีสถานะเป็นคนเร่ร่อนมาแล้วอีกต่างหากขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ